สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดี วันที่หนาวเป็นวันที่สองนะคะ หนาวแบบเป็นประวัติการณ์นะคะ ก็วันนี้อีเวนต์ใหม่เป็นเครื่องรางนะคะ ยังงงๆว่ามันมีเครื่องรางอะไรใหม่ เดี๋ยวไปดูก่อน ตรงรวบรวมเครื่องรางนะคะ อ้าว ใจเย็นๆ อ่า บัตรเชิญไม่คาดฝันคริสตัลนะคะ อืม อันเดียวเองเหรอ อ้าว จริงๆ งง เอ่อ จี้เครื่องราง S รับเหรียญไดอาน่า อันนี้ยังงงอยู่ว่าเหรียญไดอาน่าคืออะไรเอ่ย แต่ว่าเดี๋ยวใส่ขอบวก บวกเครื่องราง S ก่อน จะเอาแสงสว่างเหนือธรรมชาติเอาอะไรบวกดีอะ เอาแม่ลูกดกละกัน หนึ่ง สอง อ่า ชื่อขึ้นไหมเอ่ย ไม่ขึ้น เออ ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวมันน่าจะส่งเข้ามานะคะ แล้วก็มีรวมเครื่องราง รวมเครื่องรางนี่เหมือน อัปเกรดที่เครื่องราง S บวก A บวก A เลเวลสูงสุดล้นรับ วัตถุแห่งแสงสว่างและเหรียญไดอาน่า อืม มา เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะว่า มันจะมีอะไรให้เราอัพบ้าง ทรายมีอันนี้ อันนี้ อ่ะ ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้า อีเวนท์ที่เครื่องรางมีแค่นี้ก็ ทรายคงไม่ตามหา เพราะรู้สึกว่าเฉยๆอะ ไม่ได้อยากได้ นะมันมี แต่ว่าทรายมีสุ่มที่ได้ S อยู่อะ ที่มันเหลืออยู่หกวันมั้ง เดี๋ยวลองเปิดเล่นๆดูก็ได้ค่ะว่าจะเป็นอะไร ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นกาซะอีกนะเนี่ย อีเวนต์นี้ งงเลยมาเป็นจี้เครื่องรางซะงั้น ก็ที่เครื่องรางก็ดีค่ะ เดี๋ยวจะได้ แต่ว่ามันเป็นเครื่องรางที่ไม่อยากได้ อีเวนต์นี้ก็เลยแบบขำๆไปแล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง อีเวนต์ที่แล้วใครได้ของกันเยอะไหม สำหรับทราย ทรายได้ อ่า เห็นไหมคะ ได้วัตถุ ได้วัตถุแห่งแสงสว่าง S บวกด้วย โหดีมาก ก็ เอามาใหม่ จะเอาไปบวกอยู่ดี โอเค ถ้าอย่างนั้นอีเวนต์นี้นะคะ คิดว่าบวกเครื่องรางกันให้ได้เลเวลเยอะๆ เอ้ย บวกเครื่องรางกันให้เต็มอ่ะ เพราะว่ามันจะได้ มันจะสุ่มได้เหรียญ แล้วก็ได้เครื่องรางอย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้ได้เครื่องรางแห่งอะไรแสงสว่างอ่ะ S บวกด้วย เดี๋ยวจะเอาไปบวกเข็มทิศดีกว่า เพราะว่าเข็มทิศไซยังเป็น S บวกบวกหกอยู่นะคะ แล้วก็ได้ อันนี้แสงแสงสว่างเหนือธรรมชาติได้จากการอัพ S เต็มนะคะ คิดว่าคงได้แค่ครั้งเดียวเนาะเฮ้ยจริงๆนะไซมีสุ่มแบบ S นี่ไง โอเค อ่ะเปิดดูขำๆ ดึง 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 พร้อม วิสกี้นะคะ ตอนแรกก็คิดว่าวิสกี้มันน่าใช้ไปมาก็ไม่อยากใช้ซะแล้วนะคะ ก็เลยเอาวิสกี้ ก็เลยค้างไว้ที่ S บวกบวกหก เอาไปบวกเข็มทิศดีกว่า โอเค เดี๋ยวไปดูที่จี้ข้างหลังอีกทีนะคะ อัปเกรดพิเศษ เออ ผิดอัน ผิดอัน นี่ นี่ โอเค ฟาร์ม เดี๋ยว นอกจากอันนี้แล้ว เดี๋ยวไซมีแบบที่มันบวกไปแล้วอีกเยอะไหมเอ่ย เพราะว่าถ้าเยอะเดี๋ยวเราจะลองบวกอีกครั้งหนึ่งดูว่ามัน อ่า A นะคะ เดี๋ยวลอง ลอง A ดูนะว่ามันจะได้อะไรบ้าง โอเค อันนี้ไม่รู้นะว่าได้อะไร เดี๋ยวก็ไปดู เพราะว่าเมื่อกี้ที่บวกเต็มมันเป็น A บวกใช่ไหม เมื่อกี้ อันนี้เป็น A นะคะ ดูว่าได้ ได้อะไรเอ่ย เราจี้ไดอาน่าเอาไปทำอะไร เดี๋ยวต้องไปดูตรงอีเวนต์เนาะ เห็นมีขึ้นคำว่าแลกเหรียญอยู่ คลิปที่แล้วที่สุ่มอะไรอะแจ็คพอตแต่ฝั่งสีฟ้ามีคนดูขึ้นหลักพันเป็นครั้งแรกนะคะ ดีใจมาก ก็ได้แสงสว่าง A แล้วก็เหรียญไดอาน่าสองเหรียญนะคะ ไม่ไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่อีเวนต์แลกเหรียญก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อีเวนต์คืนนี้นะคะ ก็จะได้สามร้อยเพชรแล้ว เดี๋ยวดูอีเวนต์เล่นก่อน เล่น triple ก็ เอ เอส line ก็ได้เหรียญไดอาน่า โบริซึมก็ได้ไดอาน่านะคะ แล้วก็อีเวนต์เล่นเกมก็มีแค่สามครั้งนะคะ โอเค อีเวนต์ไอเทมล่ะ เมื่อได้รับรางวัลแพ็กเกจท่องเที่ยวสอง สี่กล่องแพ็กเกจเศรษฐีก็สี่ครั้ง แสงสว่างเหนือธรรมชาติ แลกด้วยหกอัน แสงแห่งเกียรติยศ แลกด้วยแปดอัน โอ้โห เดี๋ยวกล่องแพ็กเกจท่องเที่ยวหรือกล่องแพ็กเกจเศรษฐีนะคะ อาจจะต้องรอทุ่มหนึ่ง ไม่ใช่อาจจะควรรอทุ่มหนึ่งดีกว่า เพราะว่า อย่าเพิ่งผลีผลามนะคะ ตอนนี้มีเหรียญก็ แลกไป เอ้ยมีเหรียญก็เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งแลกนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีอะไรก็ ค่อยๆตีบวกไปเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าไซมีอะไรเหลืออีกแล้ว น่าจะไม่เหลือแล้วนะ คิดว่านะ ใช่ปะ เอ ก็หมด หมดแล้วนะคะ อัพอะไรดีอะ แสงสว่างเหนือธรรมชาติแล้วกัน เพิ่มอัตราการสำเร็จนะคะ โอ้โห เอ ได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มจะตาย อ่า เดี๋ยวนะ เอ ไม่มีแล้ววะ โอ้โห คราวที่แล้วที่มัน <laughs> บวกเคยแบบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ อะไรอะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ บวกตั้งสามครั้งยังไม่ติดเลยอะ นั่นคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม อะไรดีอะ นี่ละกัน โอเค เมนูทลายขีดจำกัดเอาอะไรดีอะคะ ไม่ค่อยมี เอาเครื่องราชวงศ์กัน แล้วก็ หมวกกันน็อกธรรมดา โอ้ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ กล่องของขวัญนะคะว่าได้อะไรบ้าง อีเวนต์ผ่านเงินผ่านของจริงๆนะ เดี๋ยวใจก็เก็บไว้แค่นี้ เพราะว่า คงยังไม่ทำอะไรที่เป็น S บวกนะคะ เพราะว่าจี้ค่อนข้างจะครบแล้ว จริงๆไม่ใช่ไม่ครบหรอก ต่อให้ไม่ครบก็ไม่มีอะไรไปอัพแล้วเหมือนกัน ดึงดึงดึง ดึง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  โอ้ย อ้าว อ๋อ มันจะได้ได้ยังไง เพราะมันต้องเป็นแค่ A บวกใช่ไหม S บวก A บวก แล้วก็ A ถึงจะได้ลุ้น โถ ไอเราก็คิดว่า S ด้วย แสดงว่าเมื่อกี้ที่ใส่ได้ S บวกที่เป็นแสงแดงค่ะ ก็คงเพราะว่าอัพไอตัวเนี่ย ตัว เข็มทิศของนักเดินทางนะคะ เอ่อ อัพอะไรต่อดีอะ S ไม่ต้องแล้วนะคะ A บวกก็มี เยอะแล้ว เออ เดี๋ยวลองดูสุ่มดิ สุ่มมัน เพิ่มโอกาส เพิ่ม เพิ่มโอกาสในการได้ ได้ B เหรอ อืม ตัวสุ่มซุปเปอร์ลุ้นโชค สุ่มซุปเปอร์ลุ้นโชคก็ไม่ได้อยากได้อะไรนะ เพราะว่าที่นายอำเภอเอาจริงๆไซไม่ได้เล่นสายเบิ้ลอยู่แล้วอะ พูดจริงๆเลย พูดจากใจเลยว่า ไม่ชอบเล่นเบิ้ลอะ เพราะฉะนั้นไม่สนใจ อ้อ เหรียญไดอาน่าหาได้จากกล่อง A ด้วยนะคะ มาเปิดขำๆกันดีกว่า สักหน่อย สักหน่อย อ่า A ถึง S นะคะ ดึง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  แต่พวก พวกที่แบบเห็นพวกเล่น อุ๊ย อันแรกก็ได้เลย พวกที่เล่นแบบเก่งๆดูเขาก็ เอ้ย ไม่เอา ดูเขาแบบว่าชอบไอ้นี่นะ ชอบไอ้จี้ตาในอำเภอ ชอบเล่นแบบเบิ้ลเบิ้ลบินอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ให้มีแบบอีเวนท์ ที่เป็น ตัว บินด่วนนะคะ ค่อยทุ่มกัน บินด่วนนี่แบบโกงความตายมาก ได้สาม ใช้มีทั้งหมดตอนนี้สามอันแล้ว ถ้าเกิดว่าไปเล่นชนะก็จะมี เป็นห้าอัน อืม แสงแห่งเกียรติยศเขาเอาไว้ออฟหาอะไรกันนะ เราก็ได้ของแบบ เดี๋ยวกันนะ ห้าอัน เอ้ย ต้อง อีเวนต์ไอเทมสิ ท่องเที่ยวกับแพ็กเกจเศรษฐี ได้แค่นี้ ถ้าห้าเหรียญได้แสงสว่างเหนือธรรมชาติ แสงแห่งเกียรติยศ โอเค ถ้างั้น เดี๋ยว ไปเล่นก่อนแล้วกันนะคะ อีเวนต์นี้มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลย มันเพราะมันไม่มีอะไรจริงๆ ก็ใครที่ อยากได้ในอำเภอคริสตัลนะคะ ก็ขอให้สุ่มได้แล้วกัน โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ